ค่ะ วันนี้คลิปรีวิว สิบสาม ลายเข้าใหม่มาชมกันเลยค่ะ ค่ะ แบบที่หนึ่งเลยนะคะ จะเป็นสร้อยที่มาแบบไม่มีจี้นะคะ เส้นนี้จะเป็นลายโซ่โรมัน แล้วก็แต่งข้างด้วยลายตุ้มนะคะ ตุ้มก็จะเป็นเม็ดซึ่งค่อนข้างกลมๆนิดนึงค่ะ แบบนี้ แล้วก็ตัดลายอยู่ในตัวนะคะ ส่วนสายสร้อยแบบนี้นะคะ เราก็จะเรียกว่าลายโซ่โรมันค่ะ เป็นอีกหนึ่งลายที่ค่อนข้างสวยงามแล้วก็ขายดีเลยนะคะ ค่ะ แบบที่สองค่ะ สำหรับลายนี้นะคะ เป็นสายลายเบนซ์ค่ะ แล้วก็แต่งข้างด้วยเม็ดประคำแบบสามตุ้มนะคะ โดยตัวแต่งข้างนะคะ จะเป็นงานตัดลายเม็ดประคำแบบนี้นะคะ สามเม็ดด้วยกันเลยค่ะ แบบเข้าใหม่ที่นำมาเสนอในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบที่ สาม สี่ ห้า ละกันนะคะ ซึ่งสามแบบนี้จะลายเดียวกันนะคะ แตกต่างกันตรงที่สีที่ตกแต่งลงไปค่ะ มาดูกันสีแรกเลยนะคะ สีฟ้านะคะ สีฟ้าแบบพาสเทลนิดนึง ส่วนต่อมาก็จะเป็นสีชมพูแบบ มุกนะคะ เป็นสีชมพูมุกสวยมากๆให้เพื่อนๆดู detail กันได้เลยนะคะ ว่าชมพูมุกเนี่ยเขาจะตกแต่งแบบลวดลายแบบเป็นมุกมุกข้างในนะคะ และสีขาวมุกค่ะ ตัวสีขาวมุกนะคะ เหมือนเปลือกมุกเลยนะคะ ซูมให้ดูกันใกล้ๆ งานสวยแล้วก็ละเอียดมาก ส่วนในส่วนของตัวสายสร้อยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตจับให้เห็นลายสร้อยชัดๆกันนิดนึง ลายสร้อยลายนี้จะเป็นลายโซ่ ซีดีนะคะ ทางร้านจะเรียกลายนี้ว่าลายโซ่ ซีดีค่ะ เดี๋ยวซูมให้ชมกันอีกนิดหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ เป็นลายลักษณะห่วงไข่ๆแบบนี้ค่ะ ห่วงไข่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เงาเงาแล้วก็เกลี้ยงๆเลยค่ะ ค่ะ มาถึงแบบที่หกกันแล้วนะคะ สายสร้อยเส้นนี้นะคะ จะเป็นลักษณะงานเลดแบนนะคะ ส่วนความเก๋ไก๋จะอยู่ที่ตัวจี้นะคะ สร้อยอาจจะดูไม่ได้หวือหวามากมาย แล้วก็ไม่ได้แปลกตามากมายนะคะ เน้นเรียบไว้ก่อนเพื่อที่จะให้จี้โดดเด่นนะคะ ตัวนี้ลักษณะเอ่อคือตัวตรงกลางนะคะ จะเป็นห่วงทรงไข่ลายเกลียวค่ะ เดี๋ยวซูมเข้าไปให้เพื่อนๆได้ชมใกล้ๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวจี้ วาย เอส แอล นะคะ เก๋มากเลยนะคะ ก็อีกหนึ่งลวดลายสวยๆที่ฝากเอาไว้ให้เลือกสรรกันนะคะ ลายถัดไปค่ะ สายสร้อยลายบิดแบนเช่นกันนะคะ เช่นเดิม แต่ความสวยอยู่ตรงจี้แน่นอนค่ะ เรามาซูมดูจี้กันให้ชัดๆไปเลยนะคะ ว่าตัวจี้สวยแค่ไหนนะคะ ตัวนี้จะเป็นลักษณะตัวจี้หัวใจนะคะ แล้วก็คล้องห่วงกลมข้างหนึ่งแล้วก็ต่อเป็นสายสร้อยเลย ส่วนอีกข้างหนึ่งนะคะ จะเป็นวงล้อวงแหวนประมาณนี้นะคะ แล้วก็ฝังพลอยน่ารักน่ารัก นี่ค่ะ งานสวยมากๆ เก๋มากๆนะคะ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งลวดลายค่ะ โดดเด่นแล้วก็น่ารักมีสไตล์มากๆสร้อยคอพร้อมจี้นะคะ เป็นแบบที่ แปด ของคลิปนี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นสายสร้อยลายเดิมค่ะ ลายบิดแบนค่ะ มาดูตรงส่วนที่น่ารักกันดีกว่านะคะ ก็คือความโดดเด่นแล้วก็ความแตกต่างจะอยู่ที่ตรงจี้นะคะ จี้จะเป็นลักษณะลายหัวใจนะคะ ลักษณะการคล้องเดี๋ยวเอาพลิกด้านข้างให้ผู้ชมได้ชมกันนิดนึงนะคะ จะเป็นลักษณะคือคล้องไปทั้งห่วงเลย ห่วงใหญ่มากนะคะ นี่แล้วก็ฝังพลอยสวยๆนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ สามารถใส่ได้สองด้านเลย อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นลักษณะลายแบบเงาเงาล้วนๆนะคะ สามารถใส่ได้ทั้งสองหน้าเลยนะคะ ของงานจี้หัวใจตัวนี้นะคะ สร้อยคอพร้อมจี้ลายหัวใจ infinity แบบที่เก้าค่ะ สายสร้อยลายเดิมนะคะ ชื่อลายบิดแบนค่ะ ตัวจี้นะคะ ก็จะเป็นงานแบบลาย infinity หัวใจ แล้วก็ในส่วนของตัวหัวใจนะคะ จะเป็นงานฝังพลอยด้วยนะคะ ซูมเข้ามาดูลวดลายกันแบบสวยๆ ใกล้ๆเลย ชิดๆติดๆนะคะ ลักษณะ infinity จะเป็นทรงแบบเงาๆค่ะ แล้วก็หัวใจก็จะเป็นลักษณะการฝังสีเตยนะคะ งานสวยมากๆ เห็นไหมคะว่าสายสร้อยแม้ว่าจะเป็นลายเดียวกัน แต่ว่าจี้แตกต่างกันไปจะให้รายละเอียดของงานที่แตกต่างกัน แล้วก็ความน่ารักที่แตกต่างกันไปค่ะเส้นที่สิบนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นสายลายโซ่ซีดีค่ะ ห้อยจี้หัวใจคู่นะคะ ตัวสายค่ะ เป็นลายโซ่ซีดีลักษณะแบบนี้นะคะ โซ่ทรงไข่เงาเงาเกลี้ยงๆค่ะ แล้วก็ตัวจี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะลายหัวใจคู่ค่ะ ลายหัวใจคู่นะคะ ข้างซ้ายจะเป็นหัวใจลักษณะเงาข้างขวาจะเป็นหัวใจลักษณะฝังพลอยค่ะ ก็จะมีความน่ารักอีกอันหนึ่งนะคะ ใส่ติดคอสวยๆเก๋ๆทันสมัยมากเลย คอแบบที่ สิบสอง พร้อมจี้ปีเสียนะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ เข้ามาไม่มากไม่มายนะคะ ประมาณ ยี่สิบ เส้นสำหรับวันนี้นะคะ ตัวสายนะคะ เราเรียกว่าลายเบนซ์ไม่มีใครไม่รู้จักแล้วแหละค่ะ ส่วนตัวปีเสียนะคะ ตัวนี้จะทำจากทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรามาดูรายละเอียดของตัวสร้อยนะคะ ตัวสร้อยลายเบนซ์นะคะ ก็จะมีความสวยหรูเรียบแบบนี้ค่ะ ส่วนตัวจี้ค่ะ จะเป็นงานทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะคะ คาบทั้งหมด เจ็ด เหรียญค่ะ แล้วก็ลายบนตัวนะคะ ก็จะเป็นลาย คล้ายๆกับตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ โมบายอย่างเงี้ยค่ะ โมบายจีนนะคะ เขาสวยนะคะ จมูกสวย ตาโตนะคะ กรามใหญ่คาบเหรียญไว้แน่นเชียวค่ะ บริเวณท้องด้วยนะคะ ก็จะมี อักษรจีนแบบนี้นะคะ เป็นงานแบบมงคลมงคลหน่อยนะคะ ตัวนี้ซื้อพร้อมจี้จะ ซื้อสร้อยพร้อมจี้จะราคาคุ้มแล้วก็ถูกกว่าซื้อสร้อยแล้วก็แยกจี้ด้วยนะคะ สำหรับตัวนี้เราเซ็ตมาให้น้ำหนักพอดีสองสลึงเลยค่ะ ค่ะ ตัวต่อมานะคะสายลายเบนซ์ค่ะ ตัวจี้จะเป็นลายถุงทอง ลูกคิดนะคะ เรามาซูมดูกันใกล้ๆสำหรับตัวจี้นะคะ สายลายเบนซ์ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนค่ะ ตัวจี้นะคะนี่ค่ะจะเป็นถุงทองนะคะ ปากเปิดรับเหรียญเห็นไหมคะ มีเหรียญด้านบนอยู่สามเหรียญด้วยนะคะ ลงมาก็จะเป็นลูกคิดนะคะ ทองสวยมากๆ ตัวนี้ตัวจี้ห้อยนะคะ เป็นงานนำเข้าทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นำมา mix กับสร้อยให้ได้สองสลึงพอดิบพอดีเลยนะคะ งานสวยแล้วก็จี้เป็นมงคลมากเลยนะคะ เหมาะสำหรับซื้อหาใส่เป็นของขวัญให้ตัวเองก็เหมาะดีนะคะ แบบสุดท้ายงานเข้าใหม่สำหรับวันนี้สำหรับสร้อยคอสองสลึงนะคะ ตัวสร้อยก็จะเป็นลายเบนซ์ค่ะ แล้วก็ห้อยจี้นะคะ ตัวจี้จะเป็นแบบลักษณะสองชิ้นนะคะ ชิ้นหนึ่งจะเป็นแม่กุญแจ แล้วก็ชิ้นหนึ่งก็จะเป็นลูกกุญแจ มาดูกันใกล้ๆเช่นเคยค่ะ ตามสไตล์โต๊ะกังเซนจูรี่นะคะ ผู้ชมต้องได้ชมงานสวยๆแบบนี้นะคะ ตัวความละเอียดของการฝังนะคะ ตัวจี้ทรงแม่กุญแจนะคะสวยมากนะคะ ตัวนี้จะลักษณะเป็นครึ่งวงกลมนะคะ ด้านหลังเปิดเพื่อให้แสงเข้าไปยังเพชรและสะท้อนความสวยงามขึ้นมาด้านหน้าเพชรนะคะ แล้วก็มีลูกกุญแจลูกหนึ่งด้วยน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งลวดลายที่น่าสวมใส่นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรีวิวนี้ สิบสาม ลายนี้เพื่อนๆชอบลายไหนกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบสาม นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงพบกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้คลิปรีวิว สิบสาม ลายเข้าใหม่มาชมกันเลยค่ะ